เนื่องจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสหลายสายพันธุ์ ทั้งแสดงอาการและบ่แสดงอาการ นอกจากหมู่เราจะต้องดูแลตัวเก่าด้วยการหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดแล้ว หมู่เราอยากเห็นพี่น้องตำบลทุ่งฝายทุกๆคนกลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติ และลดการแพร่ระบาดของเชื้อ นั่นคือหมู่เราจะต้องร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนให้มากและรวดเร็วที่สุด ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หลายๆคนกลัว สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคที่มีประสิทธิภาพ นั่นคือการฉีดวัคซีนสามารถลดอาการป่วย ลดความรุนแรงของโรค แม้จะได้รับเชื้อ ซึ่งมีวิธีการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน แนะนำให้พักผ่อนอย่างเพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ และดื่มก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนหนึ่งลิตร เพื่อลดอาการหดตัวของเส้นเลือด งดดื่มเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นให้เส้นเลือดหดตัว เช่น ชา กาแฟ ก่อนฉีด หากมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีด เมื่อได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ควรสังเกตอาการที่สถานพยาบาลอย่างน้อย สามสิบ นาที หากมีอาการข้างเคียง ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือโทร หนึ่งสี่สองสอง
วัคซีนโควิด สิบเก้า บ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาดูแลตัวเก่ารึปลอดภัย คนตี้เรารักปลอดภัย สังคมปลอดภัย หมู่เราจึงขอเชิญชวนป่อแม่ปี้น้องชาวตำบลทุ่งฝายทุกทุกคน มาฉีดวัคซีนกันนะเจ้า